ตอนนี้เรื่องคุณไสยมนต์ดำกำลังมาแรง นี่ก็มีประสบการณ์ที่เคยเจอมาสมัยร้องเพลง แต่ไม่ได้เจอมากับตัวเองนะ ต้องบอกว่าเป็นการทำงานคาเฟ่ ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมมันจะต้องมีแบบเสน่ห์สาริกาลิ้นทอง รักกูหลงกูมันต้องมีอยู่แล้ว เรื่องมนต์ดำ แล้วก็นักร้องบางคนก็ไปเข้าสายนี้ ซึ่งไม่ใช่บางคนหรอกน่าจะหลายคนด้วยซ้ำแต่ว่าเราเป็นคนที่เข้าวงการใหม่ๆ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ศึกษาอะไรแบบนี้เยอะสักเท่าไหร่ แต่การที่มาเป็นนักร้องอ่ะเราก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าทำไมพี่คนนี้ถึงได้มาลัยเยอะจังทำไมคนนี้เขาถึงได้มาลัยเยอะจัง แล้วมันก็มีกรณีหนึ่งคือนักร้องคนหนึ่ง ถ้าพูดถึงความสวยอะเต็มร้อยนะให้ประมาณแปดสิบไม่ได้สวยมาก การพูดคานจาก็ปกติ แต่ทำไมลูกค้านั่งด้วยถึงรักถึงหลงขนาดนั้นอะไม่เข้าใจแล้วก็สงสัยอยู่แบบนี้มาตลอด แต่ว่าเวลามีลูกค้านั่งกับเขาเนี่ยจะให้แบบโอ้โหทุ่มเทแบบเยอะจริงๆ แล้วเขาก็จะมีลูกค้ามาหาเขาแบบเนี้ยทุกวัน แล้วก็ต่อให้เป็นลูกค้าใหม่ก็แล้วแต่มาเจอเขาก็จะหลงหัวปักหัวปั๊มชนิดที่แบบว่ามีเท่าไหร่ก็ทุ่มเท่านั้นน่ะ จนบางคนหมดเนื้อหมดตัวเลยนะ บางคนสิ้นเนื้อประดาตัว อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นมาตลอด แต่เราก็แค่รู้สึกว่าแบบโอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับเขาวะ แต่ก็ไม่เคยถามหาสาเหตุ จนวันหนึ่ง พอเริ่มนานเข้าชีวิตเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป จากเป็นสาวสวยฮอตในวงการคาเฟ่ชีวิตก็เริ่มแย่ลงเรื่อยๆ ด้วยอะไรหลายๆอย่างนัทบอกไม่ได้เลยว่ามันคืออะไร แต่ว่าบางทีสิ่งอะไรพวกเนี้ยนัทบอกเลยนะ ไม่มีอะไรที่เราจะได้มาโดยที่ไม่เสียอะไร ได้อย่างเสียอย่างคือเรื่องปกติค่ะ อย่างที่เขาพูดตลอดกันเลยว่าของฟรีไม่มีในโลก อันนี้คือเรื่องจริงที่นัทเคยเจอ เจอและเห็นมาเป็นสัจธรรมชีวิตเลยนะ แต่บอกเลยว่าสายดำอ่ะ ถ้าใครจะเข้าไปอ่ะถามว่าเข้าได้ไหมเข้าได้ แต่ต้องรับผลที่ตามมาให้ด้วยให้ได้ด้วย เนี่ยคือเหตุผลที่ทำให้นัทอ่ะไม่เคยคิดจะเข้าสายดำเลยนะ ก็เลยเข้าบูชาพ่อแก่ แล้วเราก็ได้ไหว้กราบไหว้ทุกวันพฤหัสจะอยู่แค่นี้ ใครชวนไปทางไหนก็จะไม่ค่อยกล้าไป เพราะเราเคยเห็นอะไรแบบนี้มาเยอะมาก ไม่ใช่คนเดียวด้วยนะ หลายคนที่เกิดในวงการคาเฟ่ ใครอยู่คาเฟ่ยุคนั้นน่ะจะต้องรู้ จะต้องเห็น พูดเลย แล้วมันไม่ใช่แบบเหตุการณ์แค่นี้คือนัทเล่าแค่นี้พอนะ ไม่อยากให้สืบสาวราวเรื่องจนเป็นดราม่า แต่แค่พูดว่าถามว่าส่วนตัวเชื่อไหมเรื่องมนต์ใส เอ้ยเรื่องคุณไสยมนต์ดำเชื่อค่ะ ว่ามีแน่นอน เพราะว่าเคยเจอมา แต่ไม่ได้เจอมากับตัวเองนะ เพราะตัวเองไม่เคยเข้าไปตรงนั้นเลย กลัว พอเริ่มรู้สึกว่าอะไรจะไม่ปลอดภัยหรือมีอะไรที่ที่แปลกๆ จะรีบออกมาเลย เพราะกลัวสิ่งที่จะตามมาหลังจากนั้นมากกว่า ถามว่าเงินใครก็อยากได้ แต่ว่าให้มันได้โดยสุจริตใจอ่ะ อันนั้นน่ะ ดีกว่า นัทถึงพูดตลอดเลยว่านัทผ่านวงการคาเฟ่มาได้ นัทไม่กลัวอะไรเลยในโลกใบเนี้ย ถามว่ามันน่ากลัวไหม มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นค่ะ ถ้าเราอยู่เป็น แต่ถ้าสมมติว่าเราอยู่ไม่เป็นจิตใจเราอ่อนไหวอ่ะ นัทก็เห็นล่วงกันมาหลายรายแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบจิตใจที่เข้มแข็ง เพราะว่าเงินที่มันหามาได้ง่ายเนี่ย ไม่หมดไปกับอะไร ไม่หมดไปกับการพนัน ก็หมดไปกับ เอ่อสิ่งมอมเมา ไม่หมดไปกับสิ่งมอมเมาก็หมดไปกับผู้ชาย นัดอะถึงแบบว่าบาร์โฮสนี่ก็คือไม่ค่อยชอบเลย เพราะว่าทำงานเหมือนกันมันจะ feel แบบผีเห็นผี ตอนนั้นช่วงที่ทำงานคาเฟ่ถึงเก็บเงินให้ได้มากที่สุด และตั้งเป้าว่าอยู่แค่สิบปีพอสิบปีแล้วออกเลยสิบปีออกเนี่ยคือจะไม่กลับไปอีก แต่ว่าภูมิใจในอาชีพของตัวเองมากนะคะ เพราะถ้าไม่มีงานคาเฟ่ไม่มีนัดในวันนี้เลย พ่อแม่อยู่สุขสบายส่งน้องเรียนเมืองนอกได้ ก็เพราะอาชีพร้องเพลงเป็นนักร้องคาเฟ่ แต่ว่าอยากมาเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนว่าไม่มีอะไรได้โดยมาฟรีค่ะ อยากจะบอกแค่นี้ เซรั่มกันแดดกดหน้าช่องได้เลยนะคะสองหลอดสี่ร้อยเท่านั้น ใครอยากได้กดโหลด